ป้าแจ๋วเดือดออกโรงปกป้องน้องสาวอย่างเช่นแพรวพราวแสงทองหลังโดนแซะได้ดีเพราะอดีตสามีมีทุกวันนี้เพราะว่าอดีตสามีนั่นเองค่ะจนทำให้อย่างป้าแจ๋วเนี่ยเป็นพี่สาวแท้ๆแล้วก็เป็นป้าของน้องนาริตะน้องโตเกียวต้องออกมาปกป้องและพูดถึงประเด็นนี้อย่างรวดเร็วอย่างด่วนเพราะว่าช่วงนี้เห็นว่าทางป้าแจ๋วนะคะได้มีการมาเดือดหลายครั้งต่อหลายครั้งสำหรับเรื่องราวของทางแพรวพราวแสงทองและก็ทางป้าแจ๋วเองที่โดนออกมาแซะในหลายๆประเด็นไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องเงินเรื่องที่ดินเรื่องแพรวพราวเรื่องอดีตสามีแล้วก็เรื่อง ลูกๆนะคะเรื่องหลานๆในเรื่องการบงการบล็อกทุกอย่างนะคะส่วนมากจะโยงไปหาทางอดีตสามีซะมากกว่าแล้วก็ทางนั้นอ้างตนอ้างตัวว่าเป็น เอฟ ซี ของทางอดีตสามีจนทำให้มันเกิดประเด็นแบบนี้ออกมาหลายๆคนก็ไปโจมตีทางอดีตสามีว่าทำไมถึงมี เอฟ ซี แบบนี้แต่ก็ต้องให้ให้เครดิตเขาตรงนั้นด้วยว่าทาง อดีตสามีนะคะเขา บางทีเขาก็ต้องการมี เอฟ ซี ที่มีคุณภาพนะคะมี เอฟ ซี ที่อยู่ในพื้นที่ของตนเอง คนนี้บุคคลนี้อ้างตนอาจจะอ้างตนว่าเป็น เอฟ ซี ของทางอดีตแต่อาจจะมาป่วนมาปั่นก็ได้นะคะทางอดีตอาจจะไม่รับรู้ในตรงนี้เพราะเขาก็ทำงานของเขาเขาก็มีชีวิตที่ดีมากๆนะคะมีธุรกิจมีอสังหามีวงที่ดีมีอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับคนเก่งคนนั้นนั่นก็คืออดีตสามียอมรับว่าเก่งจริงๆตรงนี้นะคะยังไงก็ถือว่ายอมรับจริงๆอายุเท่านี้แล้วก็เก่งมากๆอ่ะมาเข้าเรื่องแล้วกันสำหรับ เรื่องราวเรื่องนี้ทางป้าแจ๋วน้องนาริตะเนี่ย เห็นโพสต์อ่ามันเป็นคอมเมนต์นะคะในโพสต์ที่มี แม่แพรวพราวน้องเลตะน้องโตเกียวอ่ะเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ใช้แอคเคาท์ว่าชื่อน้ำใสเป็นแอคอวตารนะคะเป็นแอคหลุมนั่นแหละค่ะส่วนมากคนที่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้จะไม่ค่อยมีตัวตนนะคะไม่รู้ว่าเป็นคนจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นใครมาจากไหน เขาได้มีการเข้ามาบอกว่า เนี่ยเป็นการตอบกลับ เอฟ ซี บอกว่าสร้างตัวเพราะ อดีตสามีหาไว้เยอะ อ่า ลองไม่มีอดีตสามีชื่อจุดๆๆจะมีปัญหามีบ้านอาจจะมีปัญญามีเงินเป็นร้อยล้านซื้อพูลวิลล่าทั้งสองหลัง ก่อนจะได้ จุดๆๆมาเป็นสามีเนี่ยซื้อรถเบนซ์คันหนึ่งยังไม่ผ่อนเลยนะคะพอได้จุดๆๆมาเป็นสามีเนี่ย รวยเอารวยเอาซื้ออะไรก็เงินสด เลิกกับพ่อของน้องเนี่ยซื้อเงินผ่อนเหมือนเดิม สิ่งที่คอมเมนต์นี้จะสื่อก็ประมาณว่าแพรพราวแสงทองนะถ้าไม่มีอดีตสามีคงไม่มีปัญญามีเงินร้อยล้านที่จะซื้อพูลวิลล่าตั้งสองแห่งแล้วก็บอกอีกว่าไม่มีปัญญาหาเงินเป็นร้อยร้อยล้านเนาะแล้วก็ได้อดีตสามีมาเนี่ย มีรถเบนซ์เงินสด อยู่กับตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย ซื้ออะไรก็เป็นเงินผ่อนนี่คือสิ่งที่จะสื่อก็ทำให้มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกับคอมเมนต์บอกว่าคิดได้ยังไงคะเนี่ยถ้าไม่ต่ำจริงๆคิดไม่ได้นะคะคุณมีอคติมากเกินไปหรือเปล่า จะให้เขาไม่ไม่เริ่มต้นใหม่เลยหรออ่าในเมื่อเขาก็เลิกกันไปแล้วนี่คือคอมเมนต์ของคอมเมนต์นี้ก็คือพูดได้ดีมากๆทางป้าแจ๋วเองก็ไม่ทนรีบแคปคอมเมนต์นี้มาโพสต์หน้าฟีด เฟซบุ๊ก ของตนเองอย่างด่วนจีเลยค่ะออกมาพูดทำนองประมาณว่าครอบครัวฉันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ลำบากทุกข์ยากขนาดนั้นอ่าพวกฉันเนี่ยก็คนคนนึงเหมือนกัน อีน้ำเน่านะคะคือคุณน้ำใสนั่นแหละค่ะขนาดหน้าตัวเองเนี่ย ยังไม่กล้าเอามาออก อัปรียังกล้าเสนอหน้ามาออกความคิดเห็นแล้วก็อีโมจิรูปฝ่าเท้านะคะอ่านี่ก็คือเดือดมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เพราะมันก็โยงไปถึงครอบครัวนั่นแหละพูดประมาณว่าครอบครัวของแพรวพราวแสงทองเนี่ยไม่มีอันจะกินแต่ ก็เมื่อกี้คลิปก่อนๆตอนนี้ก็พูดถึงเรื่องครอบครัวคุณแม่แพรวพราวอยู่นะคะว่าเขาเนี่ยมีโรงสีมีที่ดินหรือว่ามีธุรกิจของตัวเองมาตั้งแต่สมัย ยังไม่ได้ดังขนาดนี้เนาะเอาง่ายๆคือครอบครัวเขาก็เป็นครอบครัวหนึ่งที่พอมีอยู่มีกินไม่ทุกข์เลยนะคะเป็นครอบครัวที่อยู่สบายๆได้เลยนะคะแถวถ้าแถวบ้านนอกเราเนาะบ้านก็หลังใหญ่โตนะคะเคยไปเห็นบ้านคุณแม่แพรวพราวอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็บ้านป้าเองก็ไม่ใช่บ้านบ้านนอกแล้วถือว่าเป็นบ้านที่ ถือว่าดูดีนะคะมีธุรกิจโรงสีใหญ่โตที่พ่อที่แม่สร้างไว้ให้อ่าพอหลังจากที่โพสต์ออกไปนะคะก็ทำให้ เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าเขารวยก่อนจะมีอดีตสามีอีกนะคะ อ่าไปรับข้าวใส่บาตรอยู่มื้ออื่นวันพระ <laughs> อ่าใครถูกป้าแจ๋วด่านี่ถือว่าซวยมากๆเลยอุสวาแน่สารแหน่กับชีวิตจังรู้ดีไปหมดเหนื่อยแทนนะคะก็มีชาวเน็ตออกมาโต้ตอบแทนว่าครอบครัวของเขาเนี่ย มีอันจะกินมาก่อนจ้าเขาไม่ได้ทุกข์นะคะเขามีกิจการ มีมาก่อนนะคะอะไรรู้จริงไม่จริงพูดหน่อยค่ะสาวสมองนายคิดแต่ตามแซะ อ่าคนแบบนี้นะคะถ้าไม่เร็วจริงไม่กล้าออกมาความคิดเห็นในพื้นที่ของคนอื่นขนาดนี้ค่ะป้าแจ๋วสงสัยมโนเก่งนะคะคนก็เข้ามาคอมเมนต์อ่าสงสัยหูหนวกนะคะตาบอดจิตใจต่ำตมค่ะป้าแจ๋วโอ้โหคือแรงมากๆเลย เอฟ ซี เข้ามาฟาดแทนเลยค่ะยังไงก็ตามแต่ก็ขอให้อยู่ในพื้นที่ของใครของมันนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้มันแสดงให้เห็นได้ว่าอ่ะบางคนต้องพูดตามตรงเลยว่าสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะก็มี อดีตมี เอฟ ซี มีคนรู้จักเยอะมาพอสมควรอยู่แล้วแต่พอมามีอดีตสามีเข้ามาก็ทำให้ เอฟ ซี เพิ่มขึ้นนี่คือจุดประสงค์ที่จะพูดในตรงนี้ก็คือว่า เอฟ ซี บางคนไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ต้นเพิ่งมาติดตามตอนมีอดีตสามีจนทำให้คนเข้าใจว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยดังมาเพราะอดีตสามีอ่ะตรงนี้เพราะว่าบางคนเนี่ยรู้จักอดีตสามีมาก่อนบางคนรู้จักแพรวพราวมาก่อนพอมา เป็นสามีภรรยากันก็ทำให้ฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้น จนทำให้คนสับสนในหลายๆประเด็นนะคะ แต่สุดท้ายเราก็ไม่ทราบดีไปกว่าคนในครอบครัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระแสข่าวอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นได้ปัจจุบันเนี่ย คือคนที่มีชื่อแอคเคาท์ว่าน้ำใสเนี่ย มีคนบอกว่ามาตามคอมเมนต์แซะแบบนี้บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่ทราบนะคะว่าต้องการจุดประสงค์อะไรเข้ามาพูดอ่ะ พูดเข้าใจนะคะว่ารัก แต่ว่าบางคนนะบอกว่ามันทำแบบนี้มันทำให้ ทำให้เสียไปถึงศิลปินที่คุณรัก อ่ะทุกคน แล้วเคยได้ยินทางอดีตสามีพูดกับแม่นิกกี้นะคะ แม่นิกกี้หลุดพูดออกมาในวันที่ไปเจอกัน บอกว่ามี เอฟ ซี บางส่วนที่ควบคุมไม่ได้ ก็มีอาจจะเป็นส่วนนี้นะคะ ที่ควบคุมไม่ได้ที่แบบเป็นแอคเคาท์อวตารตามล่าตามว่าคนอื่นเนี่ย อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย อ่า คือป้าแจ๋วก็น่าจะสุดทนนั่นแหละออกมาตอกกลับในตรงนี้ อ่า จิตใจคนพวกนี้เขาทำด้วยอะไรเนาะก็ไม่เข้าใจเขาก็บอกแบบนี้นะคะ เหมือนถูกล้างสมองจากคนปกติกลายเป็นสมองแห่งความเกลียดชังเข้าไปทุกทีนะคะ อีน้ำใสทุกโพสต์เลยนะ ตามแซะเขาไม่เลิกนะคะ เขาทำอะไรให้นักหนา อ่า บางคนก็บอกว่าก่อนจะมีอดีตสามีแพรวพราวเขาก็ขับเบนซ์อยู่แล้วนะ ถึงจะไม่รวย แต่เขาก็แบบว่าพอมีพอกินเนาะนะคะ แล้วเขาบ่หูน้ำดอกค่ะพี่น้อง เราไม่รู้ด้วยหรอว่า ใครจะจน ใครจะรวย ใครจะ เพราะเราไม่ได้ไปเปิดดูบัญชีของเขา บางคนนะทุกคนยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างดาราที่แบบว่าเป็นข่าวดังๆเนาะ ที่ตอนนี้หนีไปต่างประเทศที่ว่าทำตัวรวยหรูหรา คนในประเทศก็อยากเป็นดาราท่านนี้นะคะ ก็ตัวย่อดอเด็กนะคะ ผู้ใดก็อยากเป็น มาที่นี่พ่อข่าวเปิดโปงออกมา ไม่มีเงินสักบาทนะคะ เป็นแบบว่าคนรวยแบบจอมปลอมเนาะ รวยแบบว่าไม่จริง คือโลกสมัยนี้มันอะไรไม่ได้แล้ว แล้วบางคนน่ะ อ่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นขอทานบริจาคเงินวัด สองสาม ล้านก็ยังมีนะคะ เขาเอาตรงๆคือมันไม่สามารถมองคนที่ภายนอกได้จริงๆในปัจจุบันเขาสิมีสิจนนะคะ เขาแค่มีปัญญาเลี้ยงครอบครัวเขาเลี้ยงลูกเขาอันนี้ก็พอแล้วนะคะ ในปัจจุบันนี้ในเศรษฐกิจที่แย่ขนาดนี้ค่ะ